อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครู Suwanee Yangyuna นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนให้นักเรียนทุกคนยกมือขึ้นอ่านดูอาค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี สัปดาห์ก่อนเราเรียนเรื่องอะไรคะ เราเรียนเกี่ยวกับประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบใช่ไหมคะ โดยที่ประโยคสัญลักษณ์เวลาเราจะเขียน ตัวแรกหรือว่าจำนวนแรกนะคะ เราจะเรียกว่าตัวตั้งใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายใช่ไหมคะ จากนั้นจำนวนที่สองก็คือ ตัวอะไรคะ ตัวลบแล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ แล้วคำตอบที่ได้ก็คือเราจะเรียกว่าผลลบนะคะ และวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ เรามาดูกันเลย เราจะเรียนเกี่ยวกับการลบโดย การเอาออกหรือหยิบออกนะคะ อันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะเรียน การลบโดยการเอาออกหรือหยิบออกนะคะ ลองเราดูในภาพนี้มีรูปอะไรคะขนมเค้กใช่ไหมคะ ลองเรานับก่อนว่าขนมเค้กมีอยู่กี่ชิ้นนะคะ นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7แสดงว่ามีขนมเค้กอยู่ 7 ชิ้นใช่ไหมคะ แล้วเราหยิบออกไป 4 ชิ้น จะเหลือขนมเค้กกี่ชิ้น มีขนมอยู่ 7 ชิ้น แล้วก็หยิบออกไป 4 ชิ้น จะเหลือขนมเค้กกี่ชิ้น เวลาเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราก็จะเอา 7 ตั้งนะคะ7นี่มาจากไหนคะ 7 ก็คือมาจากขนมเค้กทั้งหมดใช่ไหมคะ แล้วก็เครื่องหมายลบ 4 4 นี่มาจากไหน 4 ก็คือมาจากที่เราหยิบออกไป 4 ชิ้นใช่ไหมคะ เวลาเราจะเขียน ก็คือเราสามารถหาจำนวนขนมเค้กที่เหลืออยู่โดยการกากบาททับรูปขนมเค้กที่หยิบออก แล้วนับจำนวนขนมเค้กที่เหลือใช่ไหมคะ ขนมเค้กมี 7 ชิ้น แล้วเราหยิบออกไป 4 ชิ้น ส่วนที่เราหยิบนั้นให้เรา กากบาทกาเลยนะคะ 1 2 3 4เรากาไป 4 แสดงว่าเหลือขนมเค้กกี่ชิ้นคะเหลือนับเลยค่ะ 1 2 3แสดงว่าเหลือขนมเค้กกี่ชิ้นคะ เหลือขนมเค้ก3 ชิ้นนะคะ นั่นก็คือ7ลบ4เท่ากับ3เหลือขนมเค้กอยู่3ชิ้นนะคะ อันนี้ตัวอย่างที่1นะคะ แล้วเราลองมาดูตัวอย่างที่2นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่2นะคะก็เหมือนกันค่ะเมื่อกี้ตัวอย่างที่1ก็คือขนมเค้กใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่2รูปอะไรคะ มังคุดใช่ไหมคะลองนับว่ามีมังคุดกี่ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8มีมังคุดอยู่8ลูกหยิบออกไป3ลูกจะเหลือมังคุดกี่ลูก และเวลาเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็เหมือนกัน8นี่มาจากไหนคะ8ก็คือมาจาก มังคุดทั้งหมดมี8เครื่องหมายลบลบด้วย3 3นี่มาจากไหนคะ3ก็มาจากที่เราหยิบมังคุดออกไป3ลูกเท่ากับแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะ ลองดูมีมังคุด8ลูกใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วเมื่อกี้ตัวอย่างที่1เขาบอกว่าให้เรากากบาททับที่เราหยิบออกไปใช่ไหมคะเราหยิบออกไปกี่ลูกคะมังคุด3ลูกใช่ไหมคะก็ให้เรากากบาทเลยค่ะ3 1 2 3เรากากบาทไปแล้ว3ใช่ไหมคะแล้วเหลือมังคุดกี่ลูกเรานับเลยค่ะส่วนที่เรายังไม่กากบาทให้เรานับเลยนะคะ เหลือเท่าไหร่นะคะ ให้เรานับ ลองนักเรียนนับว่ามีเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5แสดงว่าเหลือมังคุดกี่ลูกคะ เหลือมังคุด5ลูกนะคะ เหลือมังคุด5ลูกอันไหนที่เราหยิบออกไปเราก็กากบาทเลยนะคะแสดงว่า8 8ลบ3เท่ากับ5ก็คือเหลือมังคุดอยู่5ลูกใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าครูวาดรูป ส้มนะคะส้ม 1 2 3 4 5 6มีส้มอยู่6ลูก มีส้มอยู่6ลูกนะคะ แล้ว กินไป2ลูก กินไปหรือว่าเราหยิบไปนะคะ2ลูก แล้วเหลือส้มกี่ลูกคะ ที่เรากินไปให้เรา กากบาทเลยนะคะเรากินไปกี่ลูกคะ2ลูกใช่ไหมเรากากบาทเลยค่ะ1 2แล้วเหลือกี่ลูกคะอันไหนที่เราไม่กากบาทให้เรานับเลยค่ะเหลือกี่ลูก1 2 3 4แสดงว่าเหลือส้มกี่ลูกคะ เหลือ4ลูกนะคะ เวลาเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ ส้มมีกี่ลูกคะทั้งหมดมี6เครื่องหมายลบลบด้วยที่เรากินไปกี่ลูกคะ2เท่ากับสี่เหลี่ยม6ลบ2เท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้าเราจะคิดกับมือก็ได้เอานิ้วขึ้นมา6นิ้วแล้วก็ปิดไป2แสดงว่าเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ4นะคะ อันนี้คือตัวอย่างการลบโดยการเอาออกหรือว่าหยิบออกนะคะ ครูให้ตัวอย่างทั้งหมดวันนี้3ตัวอย่างนะคะให้เราดูอย่างช้าๆนะคะ และวันนี้คุณครูก็ให้เราทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดเรื่อง การลบจำนวนโดยการเอาออกหรือว่าหยิบออกนะคะ ให้เราเอาหนังสือแบบฝึกหัดป.1 นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ เปิดไปหน้า 43 อ่านหน้า 43 นะคะ จะมีทั้งหมด 5 ข้อ 1 2 3 4 5 นะคะ ให้เราทำเหมือนกับตัวอย่างที่ครูอธิบายเมื่อกี้เลยค่ะ ลองอ่านโจทย์ข้อ 1 ใหญ่ เขียนกากบาททับรูปเพื่อแสดงการลบจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ และเขียนผลลบในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง อันนี้เป็นรูปแอปเปิลใช่ไหมคะ ลองเรานับว่ามีกี่ลูก 1 2 3 4 5 6 7มี 7 ลูกใช่ไหมคะ7 ถูกแล้วนะคะ เครื่องหมายลบลบด้วย 1 แสดงว่าแอปเปิลมี 7 ลูก แล้วก็หยิบออกไปกี่ลูกคะ หยิบออกไป 1 ลูก แสดงว่าให้เรากากบาททับแค่ 1 ลูก แสดงว่าเหลือแอปเปิลกี่ลูกคะ ลองนับ 1 2 3 4 5 6 เหลือแอปเปิลอยู่ 6 ลูกนะคะข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ให้นักเรียนทำเองนะคะ โดยที่ผู้ปกครองเป็นผู้สอนนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ ให้นักเรียนย้อนดูวิดีโออีกรอบนะคะ หรือว่าสามารถถามครูได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์